อ่ะทุกคน ใครจะรับรอทบพิมพ์คำว่ารับมา อ่ะขอหัวใจละขอหัวใจขอหน้าจอให้หน่อยรัวๆเร็วๆทุกคน ใจเย็นๆนะเจ๊เพิ่งไลฟ์เจ๊เพิ่งขึ้นไลฟ์ทุกคนต้องใจเย็นๆกับเจ๊นะอย่าเพิ่งรีบ โอเคนะ ทุกคนต้องใจเย็นกับเจ๊ โอเคปะ ขอหน้าจอหน้าใจหน่อยรัวๆขอหน้าจอรัวๆเลย ตัดผมสั้นดูเด็กปะทุกคน ดูน่ารักไหมทุกคนผมสั้นกับผมยาวเนี่ยทุกคนว่าเจ๊ไหนโอเคกว่า ผมสั้นกับผมยาวทุกคนว่าอันไหนเจ๊แบบดูดีกว่า เจ๊กินนี่เนี่ย น้ำพริกปลาทู แซลมอนแล้วก็ไข่เนี่ยกินอย่างเงี้ยทุกคน เจ๊คุมอาหารนะ แล้วก็ชอบกินกระเจี๊ยบมากกระเจี๊ยบเขียว มีผักไข่ตุ๋นเนี่ย ง่ายๆสวยทั้งสองแบบเหรอผมสั้นหน้าเด็กดีทั้งสองแบบก็คือผมยาวก็สวยผมสั้นก็สวยใช่ปะคือสวยทั้งคู่ใช่ปะ ผมสั้นน่ารักผมเอางี้คือผมยาวสวยเหรอผมสั้นน่ารักเหรอใช่ปะผมสั้นจะเหมือน feel เด็กเออเจ๊อยากแบบหน้าเด็กอ่ะคือเราสามสิบสองแล้วไง โอเคสวยทั้งสองแบบ โอเคค่ะ รอบเนี้ย ให้ทุกคนจดจดกระดาษ ความดาวนะคะใจเย็น อ่ะ กดติดตามเจนุกด้วยและขอหัวใจรัวๆนะคะ เดี๋ยวเจนุกจะค่อยบอกทุกคนเตรียมสมุดกับปากกา สมุดกับปากกาพร้อมไหม สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เจนุกกำลังจะ ให้ หรือแบ่งปัน อาหาร ไทย รทบ วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ โอเคทุกคนคนที่เข้ามานะคะ ฟังเจนุกหน่อยนะฟังเจนุกก่อน ห้ามพิมพ์ตัวเลขนะคะ หาสมุดหรือปากกามาเขียน โอเคปะ ห้ามพิมพ์ตัวเลขนะคะพิมพ์ได้อย่างเดียวคือ สวย น่ารัก เลิศปังพิมพ์ได้ประมาณนี้ นะคะ โอเคนะเข้าใจตรงกันนะหรือขอบคุณค่ะอะไรก็ได้ นะคะ รอบนี้นะ เจ๊รัก จริงๆอ่ะชอบ มักจริงๆอ่ะรักนะรักสองกับหนึ่ง แต่ ต้องรักตัวเดียวไง คือสอง รักนี่นะรักก่อน เด่นรัก ใช่คิตตี้วิงคิตตี้วิงมา confirm นี่นะเจนุกรักอันนี้จริงๆอะรัก อี หนึ่งกับ อี สอง อ่ะเจนุกรักอันนี้นะต้องบอกก่อนรักอันนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูค่อยๆดูก่อนรักรักอันนี้ อ่ะ ส่วนเจนุกอะจะให้หกหางให้ทุกคนจดก่อน เอาไปหกหาง นะคะแล้วไปคัดไปเลือกเอาก็ได้ เดี๋ยวเจนุกจะมาเลือกให้ทีหลังเพราะว่าจริงๆมันมันเสียดายทั้งคือสูตรอะ ในการแบบ ในการคาดเดาอะเออมันมันพอจะเป็นไปได้ทั้งหก เออนึกออกปะเลยเลยอยากให้ไปจดเอาไปจดก่อนก็ได้ เอาไปจดก่อนหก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 หางนะคะ และห้ามพิมพ์ตัวเลขใครพิมพ์ตัวเลขขออนุญาต บล็อกทันทีโอเคนะเดี๋ยวจะให้ไปก่อนหกหาง นะคะเอาไปจดใส่กระดาษก่อนแล้วเดี๋ยวมาคัดให้เพราะว่ามันมันเสียดายทั้งหมดเลยในการแบบ ไอ้นี่นะ โอเค ฟังดีๆนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็สิบสี่ สิบห้า สิบหกงงมากแค่นี้ตามนั่งนะ สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้าสามนั่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก น้องคนนี้หน้าสวยเหมือนเจนุกเลยเอ้ย แล้วก็สิบสี่ สิบห้า สิบหกงงมากแค่นี้ เอออันนี้คือที่ชอบอ่ะงงไหมเข้าใจปะ หกหางแค่นี้ แต่ ฟังนะ อีกอีกรอบนะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิบสี่ สิบห้า สิบหกทำ ที่ชอบชอบจริงๆนะ ชอบจริงๆก็คือ ยี่สิบห้ากับสิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้าสามนั่ง ที่ที่แบบที่มักนะคือ สิบห้ากับสองกับยี่สิบห้า เออ ฉันพูดเข้าใจง่ายเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิบสี่ สิบห้า สิบหกแค่นี้ เพราะว่าอะไรวะเพราะว่ารอบเอิมครั้งก่อนอ่ะมัน มันมาเลยนะ ยี่สิบสี่กับยี่สิบหก แต่แบบสันนิษฐานมันจะมาซ้ำหรือเปล่า เออหรืออาจจะไม่รู้อาจจะมาที่เคยมาแล้วอะไรอย่างนี้ เออ ก็ประมาณนี้ทันไหมทันปะงงปะ ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามเจ๊นุกได้นะ จดใส่กระดาษก่อน สวัสดีคุณอู่ฮั่นค่ะทันไหมทันกันปะกดติดตามเจ๊นุกก่อนเร็วๆอันนี้คือแบบ first time เลยนะครั้งแรกเลยนะทันจ้าไม่งงเออแสดงว่าทันหลายคนอยู่ปกติจะมีคนชอบพิมพ์มาว่าไม่ทันค่ะไม่ทันค่ะติดตัวเดิมเชื่อเหอะ ติดตัวเดิมไว้เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคนอย่านะทุกคนอย่าอย่าคิดไปเองว่าเฮ้ยมันไม่นี่หรอกตัวเดิมอ่ะอย่าสบประมาท อย่าสบประมาทอาหารไทยนะจ๊ะทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะฉันบอกก่อนขอเจ๊นุ้งขออวยพรให้ทุกคนโชคโชคหมานหมานเจริญเจริญโชคโชคสุขภาพแข็งแรงขอให้ สุขสมหวังขอให้วันนี้แล้ววันที่หนึ่งเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะสาธุสาธุสาธุ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่รักขอบคุณที่เอ็นดูเจนุขอบคุณที่จำเจนุได้ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจขอบคุณจากใจนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ